สวัสดีค่ะกลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันเสาร์ที่ 8 พฤษภาคม 2564 วันนี้ลักษณะอากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นปรือมั่งมาติดตามพร้อมๆกันค่ะ จากแผนที่อากาศผิวพื้นค่ะบริเวณความกดอากาศสูงที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้เริ่มมีกำลังอ่อนลงค่ะลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นและมีอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะส่วนภาคใต้วันนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่ค่ะ มาดูลมค่ะวันนี้เป็นลมตะวันออกค่ะที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ค่ะ มาดูภาพถ่ายดาวเทียมเวลาที่9ค่ะตรวจพบกลุ่มเมฆค่อนข้างหนาแน่นปกคลุมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างค่ะ มาดูเรดาร์ชุมพรเวลาที่9ค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนค่ะบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรมีแนวโน้มการเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกและสลายตัวในเวลาต่อไปค่ะ มาดูเรดาร์สทิงปลาเวลาตีข้าวค่ะตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองในบริเวณอ่าวไทยตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชจนถึงนราธิวาสค่ะกลุ่มฝนเหล่านี้มีแนวโน้มการเคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันตกค่ะแต่กลุ่มฝนพวกนี้ค่ะทำให้เกิดฝนตกหนักและลมกระโชกแรงตามมาค่ะ มาดูรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้ค่ะวัดได้ 34.5 องศาเซลเซียสที่อำเภอชะวางจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้านี้ค่ะวัดได้ 22.8 องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ มาดูรายงานฝนสถานี 24 ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออกเมื่อวานนี้ค่ะ มีฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยถึงปานกลางกระจายค่ะโดย วัดปริมาณฝนสูงสุดได้ 23.2 เตรียมเปิดสวีจังหวัดชุมพรค่ะ มาดูพยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้ค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกยังคงมีฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่ค่ะ โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ40ของพื้นที่ตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีจนถึงนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 23 ถึง 25 องศาเซลเซียสค่ะส่วนอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 32 ถึง 33 องศาเซลเซียสค่ะ มาดูคลื่นลมค่ะ วันนี้เป็นลมตะวันออกค่ะความเร็ว 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะหลีกเลี่ยง บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ มาดูการไม้สภาวะอากาศที่มีผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น PM 2.5 ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนและกับภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างค่ะ มีผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น PM 2.5 น้อยมากค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้กับศูนย์อุตุนิยมวิทยาของเราด้วยค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน